หุ่นดีสุขภาพดีกับ Slimming Balance Set Slimming Balance Set ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดความอ้วนแบบครบวงจร Slimming Balance Set ประกอบด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงร่างกายคู่ไปกับการขจัดไขมัน ไม่ส่งผลต่อระบบประสาท ไม่มีเอฟเฟกต์ต่อร่างกาย Slimming Balance Set ใน หนึ่ง เซตประกอบด้วย Night Mixer อาหารเสริมที่ช่วยลดการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล ซึ่งเป็นตัวก่อให้เกิดไขมันสะสม ด้วยส่วนผสมที่สำคัญ อาทิเช่น สารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากผลส้มแขก และแอลคานิทีน ไฟเบอร์แมทผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของไฟเบอร์ รวมทั้งสารสกัดจากมะขามป้อม และสมอไทย ช่วยเพิ่มปริมาณไฟเบอร์ ที่ไปช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย เอ็ม โปร เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลสุขภาพระหว่างการลดน้ำหนักเป็นอย่างดี ผิวพรรณกระชับเต่งตึง เนื่องจากมีส่วนผสมของสารสกัดเบต้าคูแคน วิตามิน และแร่ธาตุนานาชนิด
สวัสดีค่ะ เอชุติมารยนานะคะ ทุกคนงงๆสิคะว่าทำไมเดี๋ยวนี้หุ่นเป็นขนาดนี้ได้ยังไงดิฉันยังตกใจตัวเองเลยค่ะ ว่าทำไปได้ยังไงนะคะ เหลือเชื่อจริงๆค่ะ แบบเขาเรียกว่าเป็นความฝันของผู้หญิงเลยนะคะ ที่อยากจะผอมแล้วก็ผิวสวยในกล่องเดียวกันถูกไหมล่ะคะ ดังนั้นตัวนี้ตอบโจทย์ได้ค่ะ ก่อนที่จะมาค้นพบเจ้าสิ่งที่มีตัวช่วยของเอเนี่ยนะคะ น้ำหนักสูงสุดเมื่อเดือนก่อนๆเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยถ้าใครเห็นได้ในละครนะคะ ถึง หกสิบเก้า กิโลครึ่ง เกือบ เจ็ดสิบ จนกระทั่งมาเจอน้องสาวดิฉันค่ะ ภรรยาของคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มหรือน้องแหม่มนี่เองนะคะ น้องแหม่มก็เอาสินค้าตัวหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมาให้ดู เสร็จแหม่มบอกพี่เอ๊ลองไหม น้องแหม่มคะจะมาเชิญลองง่ายๆอย่างนี้ก็แบบว่าให้เลยดีกว่าไหมให้เลยอ่ะเออถ้าเห็นผลจากชุติมา <laughs> คุณแหม่มไม่ต้องห่วงค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เรื่องจริงค่ะ เพราะว่าเป็นคนตรง ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้มั่นใจสินค้าก่อน พี่เลยบอกน้องแหม่มขอเวลาพี่เดือนหนึ่ง หกสิบเก้า ครึ่งชั่งน้ำหนักตลอด มีถ่ายรูป before after ตลอดค่ะ กลัวคนจะไม่เชื่อแล้วก็ไม่เชื่อตัวเองด้วยค่ะว่าจะลด ใครที่ผอมอย่างเอ๊ะต้องเข้าใจค่ะ มันคือสวรรค์ มันคือชีวิตที่รอคอย วันนี้ที่รอคอยจริงๆอ่ะ จริงๆนะรอมานานมากอยากผอมอ่ะ เอ๊ะพิสูจน์แล้วนะคะ หนึ่งเดือนเต็มๆ หนึ่งเดือนกว่าแล้วสิตอนนี้นะคะ ที่เอ๊ะลดไปนะคะ จากน้ำหนัก หกสิบเก้า ครึ่งณวันนี้ที่ยืนอยู่มีเอว มีขาสวยงามขนาดนี้ได้มีผิวพรรณที่สวยงามนี้นะคะ น้ำหนักเหลือแค่ ห้าสิบเก้า กิโลเองนะคะ เรียกได้ว่ามันเป็นความสุขแรกๆก็ไม่เชื่อค่ะ เริ่มชั่งน้ำหนักตั้งแต่ เจ็ด วันแรก ที่เห็นก็คือว่าอยากให้ผู้ชมทราบว่าการทานตัวนี้ก่อนจะทานอะไรก็ตามให้อ่านข้างกล่องว่ามีอย.รับรองหรือเปล่า โทรเช็คเลขอย.ได้ว่าใช่ไหม เขาซื้อมาแปะเองหรือว่าเรื่องจริง หลังจากที่เอ๊เช็คทุกอย่างแล้วนะคะก็เริ่มลองทานนะคะ ทานแล้วรู้สึกว่า เออ ถ่ายท้องง่ายมาก สบายมาก เขาเรียกว่า slimming balances นะคะ คนอ้วนคงจะต้องกินแบบเอสองเซตนะคะ ซึ่งราคาไม่แพงเลยทุกอย่างธรรมธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมลองดู ฟังเอพูดแล้วอู้ตายแล้วทำไมมันเยอะแยะดีขนาดนี้มันทุกอย่าง ฟังอย่าไปเชื่อค่ะ ให้ลองเองค่ะ เหมือนเอนะคะ เอฟังคนอื่นไม่เชื่อค่ะ ลองสิคะแล้วจะติดใจค่ะ
พิเศษ สี่สิบ สายแรกที่โทรมาหาเราตอนนี้ ลดทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อซื้อ Slimming Balance Set หนึ่งชุดจากราคาเดิม หกพัน บาท เราไม่ขาย แต่เราจะขายให้ท่านในราคาเพียง สามพันหกร้อย บาทเท่านั้น นอกจากนี้เรายังแถม Nice Mixer ให้ท่านอีกหนึ่งขวด มูลค่า สองพัน บาท ฟรีทันที โทรด่วนโทรเลย เฉพาะ สี่สิบ สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้เท่านั้น หุ่นดี สุขภาพดีกับ Slimming Balance Set